เฮ้ยเฮ้ยไปไหนกันวะ โอ้ยไปอีกแล้ว
เฮ้ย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  โอ้ไปใส่นอกบักนี่
บุญมาบุญมา บุญมาอยู่บ้านบ่
ครับครับ อิหยังครับนี่
อ้าวมาทวงค่างวดรถหลายเดือนแล้วคือบ่จ่าย
ผมไปนำเมียผมก่อนครับ
นั่นรถคันนั้นมันเป็นจังได
ครับครับครับ
ครับคุณพ่อ มื้อนี้มาตามค่างวดรถนะครับนี่รถคันนี้ล่ะ ค้างผมมา4งวดล่ะแต่เดือนสิงหาพุ่นบ่จ่ายผมจักงวด คุณพ่อว่าจังไดครับมื้อนี้
มันสั่งว่าจังซั่นแท้คือจังเงินก็ให้ว่าไปส่งอยู่เอาไปแนวใดน้อบาด
เอาบ่มีไปทางผมนะครับ ผมก็เลยมานำฮอดคู่มื้อนี่
ผมเฮ็ดจังได๋น้อบาด
เอาขายข้าวขาย ของก็สิบ่พอได้แน่บ่ครับ มาให้ผมก่อน
ข้าวก็แฮงบ่มีราคาสิให้ผมเฮ็ดจังได๋น้อบาด
เอามื้อนี้ผมก็ต้องเอารถไปนะครับฉะนั้น
ผมขอเวลาได้บ่เฮ็ดพักจักอันนี้ระยะหนึ่ง
เอาจังซี่แล้วผมสิให้คุณพ่อ ฮอดเดือนกุมภาปีหน้านะครับ2 เดือน เดี๋ยวผมสิถ้าบ่จ่ายเนี่ยผมสิมาเอารถนะครับ แล้วผมเมื่อล่ะครับผม
อ้าวตกลงครับ
ครับ
โอ้ยตัวเงินเป็นเนี่ยเดี๋ยวนี้เฮาให้ไปส่งงวดรถงวดรถเด้ฮู้อยู่ตัวว่าพอลำบากแค่ใดทำมาหากิน อยากให้ตัวเรียนได้ดีได้เว้ย
โอ้ ไปก็เอาเงินไปนี่ล่ะไปแต่งรถแต่งหยังมันนี่ล่ะเบิ่งเดียว งามส่ำใดเจ้าวะเอาเงินไปแต่งรถแต่งหยังนี่ล่ะไปเที่ยวไปหยังแหน่น้อยๆเล็กๆน้อยๆพอ
ราคาเพิ่นมาเอาตัวสิบ่เสียดายบ่ตัวไปแต่งน่ะ
โอ้จังหยังดอกพ่อเว้าดูเจ้า
ห่วย ตัวคือเป็นคนแนวนี้วะ
เฮ้ยมันว่ากินเหล้าบ่กินเหล้าเก่าเก่า กินวะ
กูไปบ่ได้
เอาไปไหนผู้สาวหลายดิ
กูมีเงินกูคือเก่าบ่เด้
โอ้ตะกี้คือจะมีหลายอยู่
กูคือเก่าดอกเพราะกูมีเงินเพราะกูเงินกูใส่ค่ารถกูเบิดหรอก
โอ้ยหาตัวเหรอโอ้ยบุละสิบบุละเศร้าบ่มีวะ
กูเลยไปกันเพื่อนกูโอ้ยดิ
มึงก็กระจอกเลยโอ้ย เฮ้ยเอากินเหล้ากินเหล้ากินเหล้า ไปซะ
เป็นยังไงเพื่อน
เป็นยังแห้งวะ
มาแล้วเปลี่ยนเลย กูบ่คิดดอกเว้ยว่าหมู่กันเขาสิเฮ็ดกันจังซี่ หมู่เคยกินนำกันแท้ๆนะเว้ย
อย่าไปคิด อย่าไปคิดนะ
มันก็เสียใจอยู่แนวนี้ หมู่เคยกินเคยอยู่นำกัน เขาก็บ่น่าเฮ็ดกูจังซี่ดอก
หาตั้งใจเรียนเฮา พ่อแม่ส่งให้มาเรียนบ่ได้ให้ไปกินหรอก
อันเด้บอกบุญมาเมื่อวานก็สิมายืมรถมันแต่แม่ตัวเมื่อวานมันเอาเงินไปเลี้ยงหมู่เลี้ยงสาวมันมาเอาเงินไปจ่ายค่างวดรถ
เป็นยังไงเลยก็เครียดเนี่ย บ่มีเงินเขา
ยืมเงินนำเฮาก่อนบ่ เดี๋ยวให้ยืมเอา
กินน้ำมันเฮากันก็ได้
ใจร้ายมึง
บ่เป็นหยังถาม
นี่หมอ นี่มาหาเลี้ยงปลาเลี้ยงกบมึงสิ ตัวจังสิมีเงินใส่ บ่เห็นบ่ในหลวงเพิ่นพาเฮ็ด นี่ล่ะ มันจังสิมีเงินใส่ใส่หนี้เขา
เอานี่ เลี้ยงปลาเอา
เออ
อ่ะ
มาจะทางไหนล่ะเนาะ มันพอโลบ่นอนเอามาเบิ่งเบิ่ง เออ มาเบิ่งโลละ60 โลละ60 บาท มันพอ
โลละบาทนี่ โลละ180เอา
80ครับ โลเท่าไหร่ครับ
โอ้ยมันเลยขนาด เขาบอกที่เราโลละ80
ครับ
ค่ะติดต่ออะไรคะ
จ่ายค่างวดรถครับ
ค่างวดรถเนาะ
ครับ
คุณบุญมาวิรุณพันธ์นะคะ
ครับ
จ้ะ ตัวนี้ก็เป็นงวดรถงวดสุดท้าย จ้ะ ค่างวด 1,500 บาท งวดสุดท้ายทำเรื่องโอนเลยไหมคะ
ครับ
ค่ะค่าโอนก็ ต่อทะเบียนพรบ540ค่าโอน400เป็น940 บาท
ครับ
ทั้งหมดก็จะเป็น 2,440 บาทนะคะทำเรื่องโอนเลยนะ เซ็นชื่อตรงนี้นะคะ ค่ะเรียบร้อยค่ะ
โอ้มันค่างวดรถแล้ว ผมเอาเงินไปจ่ายค่างวดรถเพิ่นแล้วเด้ จ่ายเพิ่นแล้ว
จ่ายแท้แล้วตัว
จ่ายแล้วครับ
เออฮู้โตก็ดีต้องเชื่อฟังพ่อ
ครับผม
เออ
ผมก็เฮ็ดตามเศรษฐกิจพอเพียงของนายหลวงเพิ่นนั่นล่ะครับพ่อ
อันกลับโตกลับใจเด้จากเกเรมา เห็นบ่เงินส่งงวดรถยังได้ค้างเพิ่นได้นำมาทวง
ครับผม
โตต้องเข้าใจเด้บาดนี้ปรับตัวใหม่
ครับ
เฮ็ดมันดีบาดมีหยังหากินหาใช้ในบ้านเฮา พออยู่พอกิน